Hi ป้ารัตนา
จ๋า
พอดีหนูเพิ่งบินกลับมาจากนอร์เวย์อะค่ะ ไม่เจอป้าตั้งนานป้าคิดถึงหนูไหมคะเนี่ย
คิดถึง
หนูก็คิดถึงป้าเหมือนกันค่ะ โอ๊ยเมืองไทยร้อนมากเลยอะกลับมารอบเนี้ยหนูกะว่าจะมารับป้าไปอยู่เมืองนอกด้วยกันนะป้าโอเคไหมคะ
โอเค
ถ้าป้าโอเคป้าต้องพูดภาษาอังกฤษให้คล่องก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูสอนให้
จ้ะ
<coughs> คำแรกเลยนะคะ rat
แรด
สำเนียงยังไม่ได้นะคะ ขออีกรอบนะคะ rat
แรด
Smile
หน้าควาย
อีกสักคำหนึ่งแล้วกันนะคะ
จ้ะ
13 คำนี้ต้องเอาลิ้นออกมาด้วยค่ะ Very good ใช่ค่ะแบบนั้นเลย ทีนี้ออกเสียงตามหนูนะคะ 13
อีส้นตีน
คำศัพท์ทั้งหมดนี่คือป้าท่องตามหนูใช่ไหมคะ
ด่ามึงนั่นแหละ
แล้วป้าจะมาด่าหนูทำไมเนี่ย หนูอุตส่าห์สอนดีๆอ่ะ
สอนเราเหี้ยๆอย่างนี้ขอพระจัดการอย่างหนักเลยนะคะ
หนูก็ว่าหนูตั้งใจสอนแล้วอะป้าไม่ตั้งใจเรียนเองอะ
มึงไม่ต้องมาพูดเลย
หนูหวังดีกับป้านะ อยากให้ป้าพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะก่อนที่เราจะไปอยู่ที่นั่นได้อะเราต้องพูดได้เขียนได้ทำข้อสอบได้ ป้าจะไหวเหรอ
ไหวนะ
โอเค ไหวก็ไหวอ๋อหนูซื้อไอติมมาฝากป้าด้วย นี่ค่ะ ลองชิมดูนะคะ อร่อยใช่ไหมล่ะ กินเยอะๆเลยค่ะ จะได้อารมณ์ดีจะได้ไม่ด่าหนูอีก
ไม่ได้ด่าเลย
ใช่เปล่า เอาเป็นว่าเรื่องไปเมืองนอกหนูสัญญาค่ะ ว่าหนูจะพาป้าไปใช้ชีวิตอย่างสุขสบายให้เต็มที่ไปเลย แต่มีข้อแม้อยู่นิดนึงค่ะ คือป้าต้องจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินขาไป จ่ายค่าบ้านเช่าที่นอร์เวย์ทุกเดือน ค่างวดรถค่ากินค่าอยู่ รวมๆแล้วก็ตกแค่เดือนละ500,000นิดๆค่ะ ทำไมป้าทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ
ไม่มีตังค์เลยนะน้อง
ป้าจะไม่มีเงินได้ไงอ่ะ ป้าเป็นถึงเศรษฐีพันล้าน ให้หนูเดือนละแค่500,000ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก
ฉันไม่เคยให้ใครอย่างนี้นะ
ก็คิดซะว่าให้ลูกให้หลานเถอะนะคะ หนูขอเถอะ
เองมึงไปขอหมาสิ
ถ้าป้าไม่โอเคงั้นหนูก็จะอยู่บ้านป้านี่แหละ
แล้วมึงมาอยู่บ้านกูได้ยังไงล่ะ
ก็หนูไม่มีตังค์ซื้อตั๋วกลับเมืองนอกอ่ะ ขอป้าดีๆป้าก็ไม่ให้
กูให้กูก็หมดตัวสิ
มันจะหมดได้ไงป้ารวยขนาดเนี้ย ให้หนูเหอะจะได้จบๆนะป้านะหนูขอร้อง
โอ้ยกูไม่จบกับมึงหรอก มึงไปขอร้องหมานู่น
ป้าไม่เข้าใจหนูอ่ะผัวฝรั่งหนูมันก็ไม่เคยให้เงินใช้สักบาท
ตัวมันเป็นผู้ชายมันไม่ได้หากินเหรอ
มันก็หาค่ะ แต่มันขี้งกเหมือนป้าเนี่ย
ช้างเย็ด
แน่ ด่าหนูอีกแล้ว
จะมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ก็หนูพูดจริงอ่ะผัวหนูเหมือนป้าเลยทั้งขี้งกขี้เหนียวขี้ตืด
เนี่ยดูพูดแต่ละอย่างสิ
โอเค หนูขี้เกียจเถียงแล้ว สรุปจะให้หนูไหมเดือนละ500,000อะ
กูไม่ให้มึงหรอก
ป้าช่วยหนูเถอะนะ ป้ารัตนาคนดีของหนู
กูไม่คนดีกับมึงหรอก
นะนะนะ ป้ารัตนาคนสวย
ไม่ต้องมาชมกูอย่างนี้หรอก
เราคุยกันดีๆ มันไม่ได้ใช่ไหมป้า ได้ ถ้าป้าไม่อยากตุย ป้าก็เอาเงินมา
ช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยป้าได้หรอก เอาสิ ตะโกนให้คอแตกไปเลย
ช่วยด้วย
โอ๊ย หูก็แตกเลยเนี่ย ถ้าป้ายังไม่หยุดตะโกนนะ มือหนูลั่นแน่ หนูจะพูดดีๆกับป้าแค่ครั้งเดียวนะ เอาเงินมา
มาขอเราจนจะหมดตัวเลยเนี่ย
หมดตัวอะไรล่ะป้า ป้ามีเป็นพันล้าน หนูขอแค่ 500,000 แล้วป้าก็มีธุรกิจอีกตั้งมากมายอะ ป้าจะหาเอาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้
ชีวิตทั้งชีวิตก็ไปหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ป้าอย่ามาดราม่าได้ปะ
ขอพระทำโทษอีเหี้ยนี่อย่างหนัก
หนูจะนับ 1 ถึง 3 หนึ่ง สอง สาม ป้าอย่าอยู่เลย อี เอื้อ โคตรเหม็นเลย